สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีมาให้ชมโปรที่น้องโรตีจัดโปรเอ่อโปรดีดีเนาะห้าร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีหินชนิดไหนบ้างเนาะ มีมีหลายหลายหลายชนิดเลย เดี๋ยวน้องโรตีจะไปเร็วๆเลย แล้วก็ถ้าพี่ๆคนไหนแบบว่าอยากสอบถามว่าเอ่อเสริมด้านไหนเดี๋ยวเราถามกันมาเพิ่มได้เลยนะคะ โอเค ชิ้นแรกของ เรานะคะจะมีลาปิสลาซูลีค่ะ ไซส์ประมาณ สิบ มิลนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมาก แร่ไพไลท์ชัดเลยค่ะ โปรก็คือ ห้าร้อย บาทนะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นโปรโมชั่นก็คือ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม มีของแถมและอุปกรณ์ครบเลยค่ะ พี่ๆเพียงแค่วัดรอบแขนมา แล้วน้องโรตีจัดให้เลย โอเค ต่อไปจะเป็นนี่เลยค่ะ หินไหมฟ้านี่เลย อันนี้ไซส์แปดมิลนะคะ ไหมฟ้าไซส์แปดมิล โอเค แล้วก็มี green opal นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็สวยมาก หินโอปอ สีเขียวโอปอ ก็ห้าร้อยเหมือนกันเนาะอ่าอันนี้ไซส์แปดมิลนะคะ สตรอเบอรี่ควอตซ์นี่ สตรอเบอรี่ควอตซ์เกรดนี้ก็สวยค่ะ สีชมพูอ่อนๆ ใสๆ อันนี้ไซส์สิบมิลนะคะ แล้วก็ aura quartz นี่ aura quartz สวยมาก รุ้งสวยเลยขึ้นแบบ เงาสวย แล้วก็มี labradorite อ่า นี่ labradorite นี่ก็รุ้งชัด ลาบาโล labradorite หินพ่อมดแม่มดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีหิน rose quartz มาดากัสการ์นี่ไซส์สิบมิลนะคะ ไซส์สิบมิลเหมือนกัน แล้วก็มี amethyst นี่เลยค่ะ amethyst เกรดสวยเหมือนกัน งานอุรุกวัยก็จะใส ใสสวย แล้วก็มี Red Tiger Eye นี่เลยค่ะ นอกจาก Red ก็จะมี Golden ด้วยนะคะ นี่ Golden Tiger Eye อันนี้ก็โปรห้าร้อยบาทเหมือนกันเนาะ แล้วก็มี Prehnite นะคะ Prehnite นี่จะไซส์ประมาณ สิบจุดห้า น้องมี สิบ มิลกับ สิบจุดห้า นะคะสำหรับ Prehnite นี่เลยสวยมากสีเขียว บางคนชอบคิดว่าเป็นคล้ายๆไหมเขียวนะคะ แต่ที่จริงการขึ้นควอตซ์หรือตัวทัวมาลีนก็คล้ายๆกันค่ะ สวยมาก ห้าร้อย บาทเหมือนกัน Sunstone นี่เลย Sunstone หรือหินพระอาทิตย์เกรดนี้ก็ให้ ห้าร้อย บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็น อ่า obsidian นะคะ obsidian สีทอง สีเงินสีทองใช่ไหม บางอันก็จะขึ้นรุ้งเหมือนสีออกแบบม่วงๆชมพูด้วยนะ แปลกดีค่ะ หินชนิดนี้แปลกดี ไซส์สิบมิลนะคะ แล้วก็มี amethyst ติดปลวกหรือ auralite หรือแก้วนางขวัญเนาะ บางคนชอบเรียกว่าแก้วนางขวัญก็มี สวยมากค่ะ นี่ค่ะ ไซส์สิบมิลค่ะ ตัวนี้น้องโรตีก็เอามาจัดโปรให้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ สตรอเบอรี่ควอตซ์ อีกเกรดหนึ่งเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็สวยแปลกดี เนี่ยค่ะ สวยมาก ให้ดูชัดๆ ไซส์สิบมิลนะคะ ซากุระอาเกต อ่า น้องก็มาลดราคาให้ ไซส์แปดมิลนะคะ ซากุระอาเกต ไซส์แปดมิลค่ะ มีแก้วขนเหล็กด้วยนะ แต่เป็นเกรดใสนะ ตัวนี้ก็ให้ห้าร้อยบาทเนี่ย ไหมก็ชัด แต่ว่าเขาเป็นจะเป็นเกรดใสเป็นแบบนี้ หรือ หรือบางคนชอบเรียกว่าไหมดำเนาะ นี่ก็เหมือนกัน ห้าร้อยบาททุกชิ้นเลย ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ดวงตาสวรรค์ เนี่ยเห็นรูปดวงตาชัดมาก เม็ดนี้ชัด ดวงตาสวรรค์หรือว่า Black Agate นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก ไซส์สิบมิลนะคะ ไซส์สิบมิลเนี่ย ขึ้นตาชัดเลยค่ะ สวยค่ะ เกรด A เลยสวยมาก น้องมีเปลือกหอยยังมีนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบเนาะ ไซส์สิบมิลค่ะ เปลือกหอยสวย สีแบบสีขาวนวลสวยเลย Black Tourmaline นะคะ Black Tourmaline นี่เลย Black Tourmaline ไซส์สิบมิลนะคะ โปรห้าร้อยบาทเหมือนกัน เยอะมาก โปร โปรห้าร้อยบาทนี่จะเยอะมาก น้องมี เอ่อ Moonstone เกรดนี้เนาะ จะเป็นสีน้ำนม อันนี้ก็ให้ ให้ห้าร้อยบาท ไซส์สิบมิล Moonstone ไหมเขียวก็มีนะ ไหมเขียวสวยมากเนี่ยค่ะ เส้นนี้สวย ใสสวย ไหมเขียว ไซส์สิบมิลนะคะ ก็ให้โปรห้าร้อยบาทเนาะ มีแก้วขนเหล็กอีกนี่ แก้วขนเหล็กก็ให้ ห้าร้อยบาท ไซส์สิบมิล บางคนเขาก็จะเรียกไหมดำเนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบขุ่น มีแบบขุ่นและแบบใส โรโด rhodonite ใช่ไหม เกือบจะเป็นแบบ rhodochrosite ตลอดเลยใช่ไหม rhodonite นะคะ rhodonite ไซส์สิบมิลค่ะ ห้าร้อยบาทเช่นกัน เนี่ยค่ะ เนื้อสีสวยเลย ใครจะใส่เข้าเซตกับ อ่า สร้อยแขวนแมสก็ได้ สร้อยคอได้ Beryl นะคะ Beryl ไซส์สิบมิลก็อยู่ในโปรเหมือนกัน อ่า นี่อันนี้น้องเอามาลดราคาค่ะสำหรับหินมาลาไคต์เนาะไซส์แปดมิลนะคะ ไซส์แปดมิล อ่า เผื่อพี่ๆคนไหนชอบ น้องเอาเข้าโปรนี้ทั้งหมดเลย นี้ด้วยคุณไซส์คุณไซส์ก็เดี๋ยวให้อยู่ในโปรนี้เลยห้าร้อยบาท ลดพิเศษ ลดพิเศษ ไซส์ประมาณ เอ่อ เส้นนี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะ เจ็ดมิลถึง เจ็ดจุดห้า มิล แล้วก็มี เอ่อ อความารีนเกไซอ่า อันนี้ก็สวย อความารีน อันนี้ก็อยู่ในโปรห้าร้อยบาท pink tourmaline นะคะ ไซส์ประมาณแปดมิลนะคะ ไซส์ประมาณแปดมิล pink tourmaline โอเค เดี๋ยวน้องจะลงรายละเอียดให้เพิ่มนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่แบบสนใจชิ้นไหนก็ลองก๊อปรูปภาพแล้วลองสอบถามน้องอีกที อย่าลืมนะคะโปรนี้คุณหินโปรห้าร้อยบาทส่งฟรีปลายทางก็ฟรีไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆนะคะ